สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พี่เปิ้ลนะคะจะพาทำคลิปแอปเปิลนมสดปั่นนะคะ นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่พี่เปิ้ลถ่ายทำคลิปเพจอาหารและเครื่องดื่มบ่อยๆนะคะ แล้วก็จะถ่ายภาพถ่ายเครื่องดื่มอะไรพวกนี้เปิ้ลก็จะถ่ายมุมนี้ เปิ้ลก็จะมีขาตั้งกล้องตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีกล้องที่เปิ้ลใช้ประจำอยู่นะคะ เราก็จะปรับระดับให้มันพอดีกับเครื่องดื่มที่เราจะทำนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพี่เปิ้ลทำยังไงบ้างค่ะ
เบื้องต้นพี่เปิ้ลจะปรับกล้องให้ได้ขนาดกับเครื่องปั่นเราก่อนนะคะ เพราะพี่เปิ้ลจะทำแอปเปิลนมสดปั่นนะคะ วันนี้ ปรับให้ใกล้ๆแล้วก็เห็นชัดๆแบบนี้ค่ะ เตรียมวัตถุดิบของเราให้พร้อมนะคะ ตั้งกล้องได้แล้วพี่เปิ้ลก็จะเริ่มโชว์วัตถุดิบก่อนที่จะเอาลงเนี่ยค่ะ เราจะโชว์ใส่หน้ากล้องแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเทลงนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมข้นจืดเอย นมข้นหวานเอย นมสดเอย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ในกล้องที่จับอยู่ก็จะเห็นเฉพาะส่วนที่ เครื่องปั่นนั่นเองนะคะ ก็จะไม่เห็นหน้าพี่เปิ้ลหรืออะไรเลย ก็จะเห็นมือเองแค่นิดหน่อย สำหรับคนที่ไม่ชอบออกหน้ากล้องนะคะ ก็สามารถทำคลิปแบบนี้ได้ ง่ายมากเลยนะคะ ก็ทำไปแล้วก็กดวาง กดวางใน เปิ้ลกดวางเนื่องจากว่าเปิ้ลตักน้ำแข็งนานนะคะ กว่าจะเต็มแก้ว พอน้ำแข็งเต็มแก้วเปิ้ลก็มากดถ่ายใหม่ เนี่ยค่ะ จะกดถ่ายแล้วก็มาโชว์ แล้วก็จะเทลง จากนั้นเราก็จะปั่น ในขณะที่ปั่นเราก็ไม่จำเป็นต้องอัดจนปั่นเสร็จนะคะ เราก็จะอัดแค่ประมาณ สองถึงสาม วินาที แล้วเราก็จะกดวาง พอกดวางเสร็จปั่นเสร็จแล้วก็ค่อยมาจับกล้องใหม่ตอนที่เราจะเทใส่แก้วนั่นเองค่ะ เราก็จะมาจัดฉากกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ ในการที่เราจะเทเครื่องดื่มจากเครื่องปั่นนะคะ ลงไปใส่แก้วนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ปรับระดับกล้องลงมาให้มันพอดีกันกับแก้วของเรา แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ พอพี่เปิ้ลปรับกล้องได้แล้วนะคะ พี่เปิ้ลก็จะเทเครื่องดื่มลงแก้ว ในขณะที่เราเทก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะหกนั่นเองค่ะ จับกล้องให้พอดีกับแก้วเรียบร้อยก็กดคลิปเรานะคะ เปิ้ลจะไม่ค่อยชอบถ่ายยาวเลยแล้วมาตัดต่อนะคะ เปิ้ลจะชอบถ่ายเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อตอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จับมาใส่กันจะได้ตัดต่อง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือแอปเปิลนมสดปั่นนั่นเองค่ะ ถ้าอยากให้สวยแล้วก็เอาลูกแอปเปิลนะคะ มาวางใกล้ๆเพื่อที่จะถ่ายภาพ การทำคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะ เราไม่ใช่แค่ว่าอัดคลิปแล้วจบนะคะ เปิ้ลจะถ่ายภาพเครื่องดื่มไว้ด้วย ถ่ายไว้แล้วก็เอาไปโพสต์เป็นภาพนิ่งได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาทำคลิปได้ด้วย ลงสตอรี่ได้ด้วย ทำเป็นข้อความลงไปได้อีกต่างหากค่ะ เราเล่นได้หลายช็อตมากเลยนะคะ กับจุดนี้นะคะ วิธีการถ่ายภาพอาหารเครื่องดื่มค่ะ พยายามซูมให้เข้าใกล้ ถ้าใช้โหมดบุคคลได้ก็ใช้เลยนะคะ เพราะจะทำให้ภาพคมชัด หน้าชัดหลังเบลอ ทำให้ภาพเราออกมาสวยด้วยค่ะ ก็พยายามหามุมที่มันสว่างๆ เพื่อที่เราจะถ่ายให้เขาสวยขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ ฉากสุดท้ายพี่เปิ้ลจะทำเป็นเหมือนใส่หลอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่เปิ้ลก็จะถ่ายภาพเก็บไว้อีกเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ใส่หลอดเสร็จเราก็จะได้ภาพหลายมุมมองนะคะ หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ พี่เปิ้ลก็จะไปตัดต่อและคลิปที่พี่เปิ้ลถ่ายทั้งหมดที่ได้ออกมาก็จะเป็นคลิปนี้ค่ะ